สวัสดีครับ ช่องอาจารย์กบ JO ทู Official ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ดีคลิปนี้เด็ดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องอาจารย์กบ JO ทู Official ครับ นี่ครับ ภาพวันนี้นะครับเมื่อเช้า ซ้อมเลิกไปเกือบเจ็ดโมงเช้านะครับ ซ้อมเต็มระบบนะครับ วันแรกนะครับ แล้วก็วันแรกของสถานที่จริงนะครับ แล้วก็คืนนี้ก็ซ้อมอีกนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ซ้อมอีกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีไลฟ์สดนะครับบอสโจอนุญาตให้ไลฟ์สดได้นะครับ ก็ช่องอาจารย์กบนะครับ JO ทู Official ก็ไลฟ์นะครับ ไลฟ์ให้ดูนะครับ เมื่อคืนถึงเกือบตีสองนะครับ ไลฟ์ยาวๆไปเลยนะครับ ที่หยุดไลฟ์เมื่อคืนก็คือแบตหมดนะครับ ผมก็ลืมไปนะครับ ไลฟ์ไปไลฟ์ไปลืมดูนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้มีบรรยายนะครับ มีทางอาจารย์กบที่อยู่ที่หนึ่งเป็นคนพิมพ์นะครับ พิมพ์พิมพ์โต้ตอบไปนะครับ แต่ผมไม่ได้พูดเพราะว่าเสียงเครื่องเสียงมันดังมากเลยครับ ดังแล้วก็เราพูดไปบางทีก็อาจจะได้ยินหรืออาจจะไม่ได้ยินไม่เลยไม่ได้ลองนะครับต้องพูดนี่ต้องตะโกนคุยกับกล้องนะครับ ก็เลยก็เลยไม่ได้พูดไปนะครับ นี่ครับ นี่คือเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เวทีจริง ให้ดูกว้างๆนะครับ ดูกว้างๆ จะเดินออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ ที่มันกว้างกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นได้ชัดเลยนะ ก็คือว่าปกติมันจะมีแค่นี้ไอ้ตัวเนี้ยมันยื่นออกมาอีกนะครับลำโพงก็เลยยื่นออกมาอีก จริงๆลำโพงอ่ะต้องขยับเข้าไปตรงนี้อีกนะครับ ตัวลำโพงตัวเนี้ยต้องมาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆนะครับ แต่เนี้ยมันขยับยื่นออกมานะครับ ดูเหมือนกับมันยื่นออกมาอีกเยอะ แล้วก็ฟอร์หน้าครับ ฟอร์หน้ามัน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 ไม่มันไม่เลยออกมานะครับ ถ้าจะให้ดีต้องมีฟอร์หน้าเพิ่มมาอีกเอ่อหนึ่ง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 ห้องนะครับ ฟอร์หน้าตรงนี้ครับหน้าเวทีหน้าลำโพงครับเพิ่มมาอีกหนึ่งห้องมันจะพอดีครับ ตอนนี้มันไปตกอยู่เอ่อหน้าลำโพงซับครึ่งตัวครับนะครับมัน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 ต้องคุมซับไปให้หมดนะครับ อันนี้ยังไม่ทราบว่าเขาจะเพิ่มหรือเปล่าหรือเขาจะเอาแค่นี้นะครับ รับฟอร์หน้านะครับ แล้วก็ มีตัวฉากตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือตั้งเสา นะครับ ตั้งโครงไอ โครงเนี่ยครับ ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ ขึ้นมาอีกแท่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตั้งฉากขึ้นมานะครับ แล้วก็มันก็จะมีไฟ ต่างๆติดอยู่ที่นะครับ แล้วก็มีอีกนี่ครับ นี่ครับที่จะเห็นนะครับ นี่ครับ มีเสาไฟอย่างเงี้ยครับ เสาน้อยเพชรบ้านแพงก็มีนะครับ เสาแบบเนี้ย มันจะอยู่ตรงบันไดพอดีเนาะ เมื่อก่อนมันจะอยู่ตรงบันได ก็คือเป็นไฟที่ว่าส่องสว่างด้วยเป็นไฟสีด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ <coughs> นี่อีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ ตั้งอยู่นี่เลย อัน เสาเนี่ย เมื่อวานเย็นเนี่ยแกะใหม่เลยนะครับ แกะออกจากพลาสติกเลยครับ ใหม่ยังไม่ยังไม่โดนดินเลยครับ เนี่ยเพิ่งมางานนี้งานแรกเลยนะ ไฟตัวเนี้ยครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานเลยครับ ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะมีแบบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ระบบเสียงใช้ ลำโพงซับของอาจารย์ช้างนะครับ สิบสองตู้ นะครับยี่สิบสี่ดอกเป็นตู้เบิ้ลนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ตู้หนึ่งมีสองดอกนะครับลำโพงยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ <coughs> ขุมพลังขับก็เป็นของอาจารย์ช้างนะครับ Power Amp นะครับ มี Power Amp สี่ สี่แท่นนะครับ สี่แท่นแท่นละสี่ Channel ก็ขับ Channel ละ Channel ละตู้เลยสองดอกนะครับแต่ว่าขับก็คือขับสี่โอห์มนะครับ แต่ มันก็เหลือแท่นหนึ่งใช่ไหมแท่นหนึ่งเอาไว้สำรองครับ เมื่อวานผมถามอาจารย์มอสมาแล้วนะครับ แท่นหนึ่งเอาไว้สำรองแล้วก็มี กลางแหลมนะครับ กลางแหลมเป็น armature นะครับ มี armature ที่เป็น mid high นะครับสิบใบมี super high สองตู้นะครับ ก็เป็นข้างหนึ่งก็เป็นสิบสองตู้นะครับเป็นตู้ armature สิบสองตู้ แล้วก็ยังข้างๆที่ประกบ นะครับสีดำๆนะครับซ้ายขวานะครับมันจะมีอยู่ตรงตรงกลางนะครับ ล็อกตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น high นะครับ เป็น super high นะครับที่เสียนนท์ กับอาจารย์มอสคิดขึ้นมาแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น high ที่มันวนอบวนอยู่ตรงเนี้ยตรงกลางเลยครับ <coughs> มาฟังหน้าเวทีมันจะได้มวลตรงนั้นเลยครับ มัน high มันจะวนอยู่ตรงนั้นน่ะ เสียงนี่ซิปเลยอะ วนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ มันจะมีมิติของมันเลยครับฟังแล้วมันจะเป็นก้อนอยู่ตรงนั้นนะตรงกลางเลย นี่ครับ แล้วก็เอ่อ power ครับ กลางแหลมใช้ของทาร์ปนะครับ ทาร์ปสี่ channel ครับ น่าจะเป็น เป็นสี่ channel นะครับแล้วก็มีมีห้าตัวน่าจะเป็นสำรองอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้านับนะครับน่าจะเป็นสำรองอีกตัวหนึ่ง ครับนี่ครับ สาวน้อย ลำเพลินโชว์นะครับ เวทีวันนี้นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องอาจารย์กบ JO ทู Official นะครับ มีคลิปดีๆเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ช่องอาจารย์กบจะนำมาฝากนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ